ตัวอย่าง อ่ะคุณครับ ถือนี่ครับ ถืออะไรคะถือ กระดาษครับ ม้วนเป็นกลวยครับ เอานมไปครับ นมช็อกโกแลตครับ อุ้ย เปิดออกเลยครับ อุ้ยไม่หก ไม่มีรอยเลอะกระดาษ บอกแล้วปิ๊ง โอ้ยวันนี้อยากเป็นอยากไม่อยากเป็นเฮ้ย อยากเป็นอะไร ไม่อยากเป็นรถแข่งแล้วว่ะ ไม่อยากเป็นน้ำรถแข่งแล้วอ่ะอยากอุ้ยเธอดูนี่สิเดี๋ยวข้าจะเปิดทีวีให้ดูนะ นี่เห็นไหม นักมายากลเนี่ยเขาเสกคนเนี่ยให้ลอยได้ คิดเหรอ โอ้โห มิสเตอร์แฮปปี้มาดูนี่เร็ว นักมายากลเนี่ยทำได้เลยอ่ะ อะไรเหรอนักมายากลน่ะทำได้โอเคไปเป็นนักมายากลดีกว่า วันหนึ่ง ฮะ สวัสดีครับนักมายากลหนึ่งสวัสดีครับนักมายากลสอง วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำมายากลนั่นเองเย้ ผมเอ้ยหน่อยผมเอ้ยตอนนี้ก็พี่น้องชาวไทย สวัสดีครับดูนะครับพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับ ดูนะครับ พี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับ อยู่วันนี้ครับอ่านครับสวัสดีครับเฮ้ยต้องไลฟ์สด เอง ต้องไลฟ์สดโอเค เฮ้ยไอ้กัมมี่มึงมาไลฟ์สดที่ซีซีเป็นนักมายากลอะโอเค1 2 3 action สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมนายทรงพลังเจ๋งและผมเฮ้ยต้องเอาชื่อแบบเท่ๆสวัสดีครับผมชื่อ นายโพลิกะและผมไทยละ ทำไมชื่อผมไม่เท่อ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าวแบบเท่ๆให้ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเสกมายากลเห็นไหมเห็นไหม มายากลมีเยอะเลยใครจะทำมายากลอะไรก็ได้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอานิ้วมาแตะจมูกแล้วก็ หมุนครับ เห็นไหมได้เลยเก่งไหม ผมทำได้ ทุกคนทำไม่ได้โหดูนี่ ไหนดูซิ ได้เลยเองส่งโพสโซเชียล โอเคเสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวมานะเอ้ยใครอ่ะอุ้ยเหมือนใครสักอย่างอ่ะ เฮ้ยเพื่อนหวัดดีเอ้ยหวัดดี นี่วันนี้มาทำอะไรอ่ะ อาจารย์ไทยละครับมันทำอะไรเอ้ย อ๋อนักมายากลใช่ มีความสามารถทุกทั่วโลกใช่ไหมครับใช่ โอเคแสดงให้ดูหน่อยผมจะทำให้ลูกปิงปองนี้ลอยขึ้นได้ เอ็งเอา เดี๋ยวรอก่อนนะ นี่ไอ้ทรงพลังจริง เงา ได้ประผมเนี่ยมาเป่านะ เอาผ้ามาคลุมด้วยเดี๋ยวผมเอาครับผ้ามาคลุมก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ความโกง ผมจะวางเหนือกลาง เริ่ม ว้าว ขอบคุณมากครับ มาเร็วๆอะไร ข้าจะขายไอติมหลอดมันจะบ้ามันจะใหม่เนี่ย มาแสดงมายากลให้ดูเคยดังก่อนนะโอ้ยเดี๋ยวผมจะเสกให้ลอยตัว เองเอา สปริงลอยตัวมาลอย ลอยเลยนะครับ เหยียบกดพื้นให้มันลอยโอ้ยังลงแล้วว่าโอเค ออก โอ้โหอัจฉริยะมากๆเลยนะคะ บอกแล้วไปกระบานเอ้ย เก่งมากๆเลยค่ะทุกคนบอกแล้ว ถ้าใครอยากเก่งเหมือนนักมายากล ก็โกงกันได้ครับ <laughs> นักมายากลเขาไม่โกงกันนี่นา ว่าเนาะ แต่ข้าโกงทุกคนครับรู้ไหมถ้าทุกคนอยากจะเป็นนักมายากลก็โกงได้นะครับ <laughs> พี่ครับ เขาไม่ให้โกงนี่ครับไม่ได้โกงได้ หรือไปเลย